แฟนใหม่รับได้มีเมีย10 คน อยู่เมืองนอกโอนเงินให้ใช้ตลอด ถือเป็นนักแสดงตลกชื่อดังที่พักหลัง เราแทบจะไม่ได้เห็นเขาบนจอทีวี เนื่องจากเจ้าตัวย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแทน อย่างไรก็ตามหากพูดถึงหยองหรือนายหฤษพล เรียกว่าคือผู้ชายที่ไม่ค่อยจะสมหวังในรักมากนัก เพราะเปลี่ยนภรรยาบ่อยมากนับ10 คนได้ โดยเจ้าตัวเปิดใจในรายการว่า จริงๆ ไม่อยากจะย้อนเรื่องในอดีต แต่กับคนล่าสุด เธอไปมีคนอื่น ตอนแรกไม่รู้ แต่มีคนใกล้ตัวมาบอก จริงๆ พวกเขารู้กันทั้งจังหวัดแล้วมั้ง มีแค่เราที่ไม่รู้เลย จริงๆ ไม่เชื่อ แต่พักหลังค่อยๆระแคะระคาย ด้วยความที่เห็นใจลูกด้วย จึงไม่ขอพูดอะไรมาก เพราะจะดูไม่แมน ทุกวันนี้เจอหน้าได้แต่ไม่คุย ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่เคยทำไว้ในอดีตของตัวเอง คราวนี้มาส่งผลถึงปัจจุบัน คอยบอกลูกให้เข้าใจว่าพ่อแม่รักเขาที่สุด แค่แยกกันอยู่เท่านั้นเอง ตั้งสติคิดว่าสิ่งไม่ดีได้ออกไปจากชีวิตแล้ว กว่าจะผ่านมาได้เป็นปี คอยอยู่กับเพื่อน มีไปเจอหลวงปู่ การสอนไม่เหมือนใคร ตอนนี้มีรักครั้งใหม่แล้ว เจอกันทางแชท กระทั่งมาพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชอบเข้ามากดถูกใจคนแรก เหมือนตามตนมานาน จากนั้นจึงค่อยๆสานต่อมาเรื่อยๆ บอกเป็นแฟนคลับตนมานาน ดูทุกเรื่อง เธออยู่ต่างประเทศ ใช้คำว่าแฟนระยะทางไม่มีผล แค่คุยกันถูกคอก็พอ มีหลายสิ่งคล้ายกัน นอกจากนี้ยังสายเปย์สุดๆ เธอคอยดูแล ให้ทั้งสบู่ ครีม รวมถึงรองเท้า มาทีเป็นลัง แม้ใครจะบอกว่าคบเพราะมีทุนเยอะ อยากขอให้เธอเชื่อมั่นขึ้นในทุกวันพอ